ครับสวัสดีทุกท่านครับ
เอามาหยัดมันคือพวกคือเก่า อันนี้ข้าวมันหน่อยๆ นั่นละ แม่นดอกโอ้ยเบิ่งที่ไหน นี่มาหญ้าเลย ข้าวจีค่ะข้าวจีข้าวจี พ่อแม่นซ้ำกับ
อากาศบ่ทันหนาวปานใดเนาะ
แต่ว่าเขากี้กินดีคือเก่าจ้ะ
อืม
ข้าวจีค่ะ
วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมตลาดประชารัฐวงเวียนบ้านยางดอครับ บ้านยางดอหมู่ที่สี่ตำบลเทอดไทยโนนลบ อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นตลาดแลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ ตลาดประชารัฐแห่งนี้นะครับมี
หั่นหั่น
เปิดขาย
หั่นหั่น
สามมื้อนะครับมี
หั่นมันบางห้าง
วันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดี จาก สิบห้านาฬิกาถึง หนึ่งทุ่มนะครับ อันนี้ร้านข้าวกี้ครับนี่
เขากี้รับฟังให้เวลาอันนั้น
จุดเริ่มต้นจากนู่นแหละครับ สี่แยกรพสต นะครับสี่แยกรพสต บ้านยางดอนะครับ
นั่นละ
แล้วก็เข้ามาด้านใน
ไอ้เพิ่นจะได้ไม่เย็น
มาด้านในนะครับ จนถึงวงเวียนนะครับตรงนี้จะเป็นวงเวียนกลางบ้านของบ้านยางดอนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในครับ บางที่ก็เป็นอาหารพื้นถิ่นนะครับ อาหารตามฤดูกาล เป็นผัก
เอาเอาผู้สวยๆลงไงเด้อค่ะเด้อ อาจจะมาทีเดียว
บ่มีครับ หมู่นี้มีแต่คลิปทื่อๆบ่ฮะ
เด้บ่มีเดียวมั้ง
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านยางดอนะครับเป็นข้าวข้าวอินทรีย์ ขายโดยผู้ ผู้เป็นคนนั่งขาย เป็นข้าวบ้านยางดอครับนี่ตาเป็น ข้าวกล้องมะลิอินทรีย์นะครับ ข้าวไรเบอรี่ ของผู้นำชุมชนนะครับเป็นของผู้ใหญ่วิจิตรแก้วบุญเรื่อง
กินหลาย ได้มันเผ็ดเลยละเผ็ดยาเลย
อันนี้บ่ต้องไปถึงศรีสะเกษนะครับ นี่ หอมกระเทียม
ผักตบก็มีเอาไหมคะ
หลายลำวัฒนธรรมก็ดีอยู่ อันนี้เป็นไก่บ้านบ่ครับ ตบ สองนิ้ว ยายตบสองนิ้วเอาอยู่แต่ว่ากันตบห้านิ้วบ่เอา <laughs> ตะวัน ตัวเศร้าขับรถไถเหรอวะ ฮะ
ไม่ได้ไป
อันนี้หมูสดครับนี่ อันนี้อันนี้ไม่หยังนี่ครับหมูย่อวะ
โอ้ย
หมูย่ออุบลบ่เนี่ย
ว่าแม่ว่าว่าไหนพอมันกลับขึ้นมาหาแม่เกินมันจังสิไปไถนาบัด
สวัสดีครับ วันนี้กับผ้ามาชมตลาดนัดชุมชนบ้านยางทอนะครับ
อันนี้ไปทั่วโลกนะครับฝากพี่น้องติดตามครับ
วันนี้มาร้าน เขียงหมูนะครับเขียงหมูเขียงเนี่ย แม่ยังก่อน
แม่นางแม่นางครับ
แม่นั่งนะครับ ขายเนื้อหมูสด นะครับแล้วก็มีหมูยอ หมูยอทุ่งเขาหลวง หมูยอทุ่งเขาหลวงนะครับ
อันนี้บ่ได้เอาไปกินนี่เนาะ
อันอันนี้ว่ากินนะครับ
อันนี้ให้ไปดังไฟ
อันนี้ใส่อ้อยไฟ
ไปอีกไปอีกครับให้ผู้ใหญ่บ้านนำให้ผู้ใหญ่บ้านนำพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจังอวยขึ้นครับเดี๋ยวจังอวยขึ้นเราฟังนี่ก่อนฟังซ้าย
เอาครับฟังนี่ก็เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับช่วงนี้ก็ อ่าปลาแม่น้ำชีนะครับกำลังไหลนะครับเออน้ำกำลังลดน้ำกำลังลด
จ้า น้ำบก น้ำกำลังลด
เออ อันนี้ปลายังครับ
ปลาจอก
ปลาจอก เพิ่นใจเห็นยังกินเนี่ยปลาเนี่ย
โอ้คือ
เฮ็ดเฮ็ดได้หลายเนี้ย
ชื่อชื่อก็ได้วะ
ก้อยก็ได้ก้อยก็ได้ครับ
เจ้าเจ้า
ลาบ
ลาบก้อย
เจ้าผู้เจ้าเจ้าผู้อยาก เสียทั้งกินครับ
ปลาตอง
ปลาตอง
ห้าสิบบาทจ้า
อืมอันนี้ขูดเอาตัวเนื้อมาบ่ครับนี่
จ้ามีแต่เนื้อมัน
ไปอีกไปอีกไปอีก
เอาอันนี้ร้านพักนะครับ เป็นแม่ค้า
ปลอดปลอดสารบ่นี่ครับ
สารนะครับ ของ
ตัวไหนจะเป็น
มาจากบ้านไหน บ้านเปื่อยน้อยหมู่สิบตำบลเถือดไทยนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มกลุ่มเกษตร ปลูกผักปลอดสารนะครับของ ของอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับแล้วก็นำมาจำหน่ายอยู่ตลาดนัดชุมชน บ้านย่างดองเข้านะครับถูกนัดนะครับอุดหนุนได้ผักปลอดภัยปลอดสารพิษนะครับ เอานี่กับผักคือกันครับ
อาจ้าผักจ้ามาจากบ้านน้องหาด
ครับปลอดสารปลอดภัยนะครับจากบ้านน้องหาด
เอ้า ร้านนี้หมูยอก็มีคือกัน
จ้าหมูยอก็มีค่ะ
<laughs> เราบ่ทันเฮาคือกัน
หมูย่อมีผัก
จ้า
นะครับ
เอาเพื่อนสามรสค่ะ
เออ ครับ
ขนุนต้ม
นี่คนเนาะ
บักขนุน
ขนุนต้ม <laughs> มีไก่สดค่ะ <laughs> เอาลงไปลงไป
ครับ
มีตามฤดูกาลนี่นี่บักหอยนี่ครับนี่หอยก็มีครับ
มีหอย
มีหอยเชอรี่ครับ
หอยต้มแม่น
ค่ะ
อันนี้เอียงกว่านี้
ฟักทอง
ลูก
ฟักทองอ่อน
ฟักทองอือ
ดี
บักอื้อน้อยครับบักอื้อน้อย
สวัสดีครับเจมาเยี่ยมแม่ค้าน้องมันนี่ นี่ครับ ร้าน ยายดีข้าวมันไก่นะครับ
อืม
ข้าวมันไก่รสชาติแซ่บสุดยอดนะครับของ
อะไรน้องปิ่น
ตลอดสามสิบสี่สิบปีแล้วว่าเจ้
ตลาด ครับมา
อะไร ไม่ได้ไลฟ์ลุง
เอาครับขอ
ลงลุงถ่ายลง YouTube
เชิญชวนนะครับมาแวะจิ้มแวะ นั่นได้นะครับ ข้าวมันไก่ยายดีนะครับ
เอาร้านนี้มีหมูยอกันนี่
มีมีหอยเชอรี่
นี่ครับหอยเชอรี่หอยเชอรี่ ผักที่ปลูกปลูกเองครับผักวันนี้ปลูกเอง นี่ร้านร้านอาหารสดครับนี่
มีอะไรมาบอกบุญ
ร้านไก่ หมูไก่ โอ้ยท่านแล้วผมก็ได้จักนาทีเองเจ็ดนาทีกว่า
ไอ้จักนาทีเดี๋ยวนี้
เจ็ดนาทีกว่า
เขาก็สิเบิ่งอยู่ที่โดนมานั่น
เบิ่งตัวเนาะ นี่อาหารทะเล ครับ อาหารทะเล ด้านในมีหยังบ่ตามฤดูกาลมีบ่ ฤดูกาลนี้มีหยังขายเนาะ กล้วยอยู่ฝั่งนี้ครับกล้วย นี่ครับ ฝั่งตะวันตก อันนี้เป็นปลาครับนี่ ปลาปลาดุก
บอกเจ้าบอกเมียผู้บ้านบ่ บอก
แม่นมันบอกผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ครับ
บ่รู้สิบอกเมียผู้ใหญ่บ้าน
เพิ่นเที่ยวบุญเพิ่นเลยซ่อมไฟ
เอ้ย
แม่นซ่อมให้มันแจ้งไว้พะนะ
แต่บ่เที่ยว
เอาวันนี้วันพระ
แต่มานั่นก็ว่า
เราเห็นตั้งเวียนนอนขึ้น
นี่ครับมื้อวันพระนะครับ วันพระก็มีดอกไม้
แหลมร่องแหลมร่องเห็นอันนี้ไหมนี่
ฟอก กบครับ อันนี้กบ เปิดบ่ได้มันสิเต้นออกผมสิคร้านนำคุบ
มองมองหันเราไปมองหน้าไป
บ่ท่านไป ท่านได้วนไปหาพี่น้องหมู่พี่น้องที่รับบริจาคนะครับมีบุญกฐิน บ้านเทิดไทยบ้านยางดอนะครับถวายทอดถวายวัดป่าโนนสวรรค์ ในวันที่แปดพฤศจิกาที่สิฮอดนะครับอีกมื้อสองมื้อมื้ออื่นมื้อโฮมครับ ผู้นี้มาแต่ไกลครับนี่ยายนี่เรามาแต่บ้านกลางป่านี่ ผู้นี้อยู่ใกล้บ้านเฮานี่ล่ะนี่ เบิ่งปลาย่างจักหน่อยกันนะ ปลาย่าง
ปลาเนียนปลาดุกปลาเข็งปลาตะเพียน
กบ กบก็มี
บ่มีแต่ปีงเอียน
สวัสดีครับ
เย่
ไปด้านในครับกองกฐินอยู่นี่ครับพี่น้อง ตั้งกองกฐินไว้ครับ บ่มีครับมีแต่ถือๆของผม นี่ครับประดับไว้ เมื่อช่วงตอนกลางวันกลางเว้นที่ผ่านมานะครับช่วงเช้า หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเฮ็ดภารกิจ ในครัวเรือนก่อนนะครับ มื้ออื่นก็เป็นมื้อโฮม จังสิมาซอยกันอีกมื้อหนึ่ง ไปด้านหน้าครับ ไปจุดรับบริจาค เอ้าพี่เพิ่งเพิ่งกลับแล้วอยู่ตั้งนานแล้ว
เออ ไม่ต้องมาไล่หรอก
ครับสวัสดีครับ
เราเห็นป้ายในอำเภอนี่แหละ
สวยๆรวย
อันนี้เป็นจุดรับบริจาคนะครับพี่น้องครับ รับบริจาคในการสมทบ
สาธุจ้าเอาไปอย่างนอกกูหน่อย
กองกฐินสามัคคี เป็น ของ อันนี้เป็นของหมู่บ้านนะครับบ้าน
ไปหอดรถจังได๋ ถือไปฮอดรถบ่ แม่ หนูสิบ่ได้ห่อบ่
บ่มีถุงติ
หาถุงมา
นี่ใบหนึ่งมีใบหนึ่งพี่ดาวได้ไหมนี่
อยากอายกินบ่ให้หนูถือไป
อันนี้เป็นชุมชนครับ ทอดถวายวัดป่าโนนสวรรค์
ไปได้บ่นี่
อันนี้เป็น
สิให้หนูกินหนูก็สิอยากอายกินบ่
เป็นอำเภอทุ่งเขาหลวงกฐินสามัคคีอำเภอทุ่งเขาหลวง
กินน้ำเพิ่นก็อยากอาย
พี่น้องมีจิตศรัทธาก็
อยากกินอยู่แต่ว่าอยากอายกินมันว่า
เชิญร่วมบริจาคนะครับตามศรัทธาของพี่ของน้อง
เห็นว่ามันก็จะไปทุกก็สิหอยไปรถไปกินยัด
เอา คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ